และสุดท้ายนะคะมิวกี้ยกให้ตัวนี้เป็น number one ของ Pony Store เลยค่ะ นั่นก็คือ bodysuit ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย แบบ จึ้งมาก แบบ ที่สุดอะ เฮ้ย ดีมากนะคะ อันนี้มิวกี้ใส่กับกางเกงเอวต่ำของ I am Jia นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต่างหูอันนี้นะคะของ Wally Chain คือ แบบ ความลึกของหน้าอกและความเว้าของเอวที่แบบ โคตรจะจึ้งอะแล้วบอกเลยว่าไม่เจ็บน้องสาวเลยนะคะเพื่อนๆ คือดีแบบดีมากอะเฮ้ย ว้าวแบบ เฮ้ย ว้าวจริง ว้าวมากอะ ทุกคน มันมีสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวมิวกี้จะรีบ call ไปเพื่อเอาสีขาว เดี๋ยวนี้ทันที เพราะว่าคือ ที่สุดแล้วจริงๆ ให้เลยอะ